สวัสดีครับผมลุงดำบ้านดินครับเดี๋ยววันนี้ มีคนถามมานะครับว่าเริ่มบ้านดินเนี่ยถ้าจะเริ่มจริงๆเนี่ยเขาเริ่มกันยังไงบ้างนะครับของผมเองเนี่ยนะครับแล้วผมก็เริ่มอยู่พักใหญ่เหมือนกันแค่นี้ผมว่าผมจะมีสูตรลับเลยนะครับสูตรลับเลยว่าเริ่มยังไงนะครับว่าจะทำให้เราสามารถเดินได้ เร็วนะครับอันนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นสูตรสำเร็จนะครับผมว่ามันเป็นความคิดของผมที่ผมมองว่ามันน่าจะโอเคนะครับสำหรับ การที่จะเริ่มต้นเข้าสู่บ้านดินนะครับอันดับแรกบ้านดินเนี่ยเราจะต้อง รู้ก่อนว่าจุดประสงค์ของเราการที่เราที่อยากได้มีบ้านดินเนี่ยเพราะว่าอะไรถ้าในกรณีที่ถ้าบอกว่าอยากจะสร้างบ้านดินเพื่อที่ไม่อยากจะเป็นหนี้เป็นสินในระยะยาวดังนั้นการออกแบบบ้านดินตรงนี้ก็คือเป็นบ้านที่อยู่อาศัยจริงถ้าบ้านที่อยู่อาศัยจริงเสร็จปุ๊บเนี่ยการศึกษาจะต้องมาแล้วการศึกษาในเรื่องของโครงสร้างอะไรต่างๆหรือไปปรึกษากับคนที่เขามีความรู้ในเรื่องของโครงสร้างเรื่องของสถาปัตยกรรมการคำนวณการรับแรงอะไรต่างๆนะครับก็สามารถได้เลยแต่ถ้าเราจะทำเพื่อความบันเทิงหรือทำเพื่อหลังเล็กๆสักอันไว้อยู่ไว้เป็นที่พักอาศัยชั่วคราวหรือว่าบางที่อยากเป็นที่พักตากอากาศนู่นนี่นั่นอันนี้ก็ความเข้มข้นของระดับความรู้ตรงในเรื่องของโครงสร้างอะไรก็จะน้อยลงมาหน่อยนะครับซึ่งก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ก็สามารถทำได้เลยนะครับถ้าหลังไม่ใหญ่มากอย่างหลังเนี้ย นะครับหลังนี้ก็ต้องอาศัยโครงสร้างนะครับต้องมีการคำนวณอันนี้ผมคำนวณเองนะครับคำนวณเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเราจะต้องใช้คานเท่าไรอะไรเท่าไรเพราะว่าตัวนี้รับเต็มๆนะครับในเรื่องของโครงสร้างของหลังคามีน้ำหนักเท่าไรนี่ประมาณ2 ตันนะครับผมก็คำนวณมาแล้วกดลงมาที่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องสามารถที่จะคำนวณออกได้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับอย่างหลังเนี้ยนะครับก็คำนวณนะใช้สูตรคำนวณอยู่นะครับแถวอินเทอร์เน็ตอะไรมีเยอะนะครับก็มีสำเร็จสูตรสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับพอเรารู้ความต้องการของเราแล้วนะครับอันที่สองคือทำจิตใจให้มั่นคงมุ่งมั่นแล้วต้องมุ่งมั่นนะครับถ้าไม่มุ่งมั่นเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็เราก็จะ fail ถ้าเราไม่อยากเป็นหนี้30 ปีเรากัดฟันเรียนรู้ศึกษาก็มาทำสัก 2-3 ปีเราก็จบเป็นหนี้อยู่นิดเดียวนะครับอันดับ3นะครับหาแรงบันดาลใจเราต้องมีแรงบันดาลใจให้ได้ว่าทำไมเราถึงอยากมีทำไมเราถึงอยากได้อยากดีตรงนี้กับบ้านดินตรงนี้นะครับเพราะว่าเหนื่อยผมยอมรับมันเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากนะครับผมอยู่ตรงนี้มานานเนี่ยกว่าจะให้เห็นในเรื่องของโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับกว่าจะมองเห็นโครงสร้างกว่าจะมองเห็นที่เท่าที่เห็นณทุกวันนี้ครับถือว่าใช้เวลายาวนานเป็น10 ปีนะครับเกือบ10 ปีดังนั้นเสาร์อาทิตย์ผมเนี่ยก็จะอยู่ในวงเวียนตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างนานอยู่นะครับดังนั้นแรงบันดาลใจหรือแรงต่างเนี่ยจะต้องมีลูกบ้าจะต้องเยอะนะครับจากนั้นแน่นอนว่าต้องไปหาที่เรียนรู้ต้องไปหาแหล่งเรียนรู้แล้วครับหลังจากที่เรามีแรงบันดาลใจอะไรพร้อมมูลแล้วนะครับบ้านดินก็ต้องใช้เงินนะครับไม่ใช่ว่าจะใช้เงินแต่มันใช้เงินน้อยหน่อยยังไงคืออย่างที่บอกนะครับว่าโครงสร้างของบ้านดินจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอย่างโครงสร้างตรงเนี้ยโครงสร้างร้านกาแฟผมเนี่ยนะครับจะค่อนข้างที่จะ ใช้เงินสูงเลยล่ะแต่หลังนี้นะครับหลังของเก๋งจีนตรงเนี้ยหลังเก๋งจีนตรงนี้ก็คืออยู่ประมาณสัก 20,000 กว่าบาท 30,000 โดยประมาณนี้ครับเพราะว่าโครงสร้างตัวนี้ผมใช้เป็นโครงสร้างของเหล็กทั้งหมดนะครับเหล็กแพงอยู่แล้วตรงนี้นะครับเป็นพื้นเนี่ยพื้นผมก็ใช้ของเป็นไม้พื้นสำเร็จนะครับก็จะปูนเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็จะมีไม้พื้นเนี่ยหนักหน่อยกับที่โครงหลังคาตรงนี้แล้วก็ใช้เมทัลชีตนะครับอันเนี้ยมันก็เลยมีมูลค่าค่อนข้างแพงแต่เดี๋ยวผมจะทำให้ถูกกว่านั้นได้นะครับโดยการใช้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะใช้เป็นลักษณะของการเทพื้นปูนเรียบเลยนะครับเรียบไปเลยด้านบนจะใช้เป็นไม้ยูคานะครับลำละ30 บาทแล้วก็จะใช้ตัวเมทัลชีตหรือใช้กระเบื้องก็ได้นะครับก็ไม่ได้แพงตรงนั้นนะครับขอเป็นหลังคาที่ผมจะทำนะครับที่เดี๋ยวผมจะทำเป็นร้านอาหารอีกอันหนึ่งนะครับผมก็ทำไม้ยูคาทำไม้ยูคาก็จะถูกมากนะครับถูกมากแล้วก็สามารถอยู่ได้นานได้ทนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการอยู่จริงแบบอย่างเงี้ยอยู่จริงๆแบบนี้เนี่ยเพราะนั้นทำไมบ้านดินของผมถึงต้องเป็นเหล็กต้องเป็นอะไรที่เป็นแบบมั่นคงแข็งแรงนั้นเพราะผมต้องการอยู่จริง นะครับดังนั้นการที่เราจะบอกว่าบ้านดินมันแข็งแรงไม่แข็งแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับโครงสร้างด้วยครับแต่บางทีถ้าบอกเฮ้ยไม่ต้องมีเสาก็ได้แต่กำแพงต้อง ถ้าไม่ต้องมีเสาเนี่ย ตัวผนังตัวเนี้ยจะต้องมีก่อเป็นเสารับแรงเป็นระยะระยะเหมือนกันนะครับเท่ากับเหลี่ยมเหมือนกันดังนั้นที่ผมต้องมีเสาของหลังนี้เพราะว่าผมต้องการไม่ให้มันมีพื้นที่ในการใหญ่ๆที่เป็นเสาก็เลยใช้เสาตัวมันเองรับเลยนะครับอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมีเสานะครับถ้าไม่มีเสาก็ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นบ้านดินที่ผมทำทุกหลังนะครับผมเน้นเรื่องการอยู่ได้จริงเรื่องการใช้งานได้จริงคงทนนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะตัดสินใจให้บ้านดินเราไปในทิศทางแบบไหนรีสอร์ทเล็กๆหรือเป็นแค่บ้านที่จะทดลองในเรื่องของวิชาที่เราไปร่ำเรียนมานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับหลังจากนั้นไปเรียนนะครับจากตรงนี้มาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็คือต้องไปเรียนแหละไปเรียนหรือไปศึกษาหรือไปอยู่จริงกับคนที่เขาทำสำเร็จมาแล้วเขาทำในบ้านมาแล้วหลายหลังมาแล้วนะครับซึ่งก็มีคนเข้ามาเรียนกับผมอยู่หลายคนนะครับก็มาเรียนเพื่อที่จะเอาไปสร้างนะครับอย่างพี่น้อย นะครับอย่างน้องเอ็ดดี้นั่นมาจากสปป.ลาวเลยนะครับก็หลายคนอยู่ที่มากินมาอยู่มาเล่าเรียนกันนะครับอันนี้ก็มีอย่างพี่กรณ์นะครับอันนี้ก็ณตอนนี้แกก็ทำอยู่ที่ชัยนาทนะครับใหญ่หลังใหญ่เลยละดังนั้นตรงนี้เนี่ยพอเราได้มีความรู้เราได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สร้างไปเลยครับส่วนจะเลือกดินยังไงเลือกทำเลยังไงเลือกอะไรนั่นคือเป็นไปรายละเอียดแล้วนะครับ ที่ผมมาพูดตรงนี้ก็คือว่าเป็นจุดเริ่มก่อนว่าเราจะเริ่มเข้าสู่วงการบ้านดินเราจะเริ่มเข้าสู่วงการของบ้านดินที่จะอยู่อาศัยจริงได้อย่างไรนะครับที่นี่บ้านดินทุกหลังอยู่อาศัยได้จริงทั้งหมดนะครับอันนี้สำคัญอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมาเที่ยวมาชมเดี๋ยวร้านกาแฟก็จะเปิดภายในสิ้นปีนี้แหละครับก็จะเปิดร้านกาแฟตรงนี้นะครับแล้วก็2ชั้นก็จะให้เป็นที่ ดูงานเที่ยวชมแล้วแต่ นะครับหลังใหญ่หลังนู้นนะครับหลังใหญ่หลังนู้นก็จะเป็นที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับเก๋งจีนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับด้านหลังก็คือเป็นครัวนะครับด้านหลังตรงนี้เป็นครัวนะครับเป็นครัว ก็จะเป็นที่สำหรับทำอาหารนะครับใครอยากจะมาเที่ยวมาชมก็จะมีอาหารมีอะไรอยู่นะครับดังนั้นนะครับตอนนี้ดังนั้นการ ทำบ้านดินหรือเข้าสู่วงการบ้านดิน มีจุดเริ่มประมาณนี้ลองกลับไปดูหรือใครสงสัยยังไงมาโทรมาคุยกันได้นะครับผมหรือคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปเลยสามารถแชร์กันได้ Facebook Live คุยกันได้นะครับหรือโทรคุยกันได้นะครับเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมมีอะไรสอบถามอย่างเงี้ยผมตอนนี้คือจะเป็นลักษณะของการที่จะมาแบ่งปันและแชร์ประสบการณ์กันแล้วนะครับผมคอนเทนต์ก็จะเริ่มเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วใครหรือใครอยากจะสงสัยขั้นตอนตรงไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเก่าๆของผมมาให้รีวิวดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ